คุณแม่เอะใจนะคะ ลูกสาววัย 12 สั่งของออนไลน์มาส่งที่บ้านทุกวันได้มาจากเว็บไซต์ของเวียดนามนะคะ เป็นรายงานเรื่องราวของคุณแม่นะคะรายหนึ่งที่เขาสามีก็เสียชีวิตไปนานแล้วนะคะ แล้วเขาก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะดูแลลูกอยู่คนเดียวนะคะมานานประมาณ 8 ปีนะคะ ปัจจุบันเนี่ยอายุลูกสาวเขาก็ประมาณ 12 ปีแล้วนะคะ เพื่อความสะดวกเขาก็เลยซื้อมือถือไว้ให้ลูกเอาไว้พอเวลาเอาไว้ติดต่อยามที่จำเป็นนะคะได้ติดต่อคุณแม่ได้นะคะ แล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งเขาก็เลยสังเกตนะคะ สังเกตเห็นว่าลูกสาวเนี่ยเริ่มใช้มือถือบ่อยขึ้นนะคะ แล้วก็เริ่มแต่งตัวสวยทุกวันนะคะ แม้กระทั่งจะอยู่บ้านก็ยังแต่งตัวสวยนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีสั่งของออนไลน์มาบ่อยมาก ก็จะเห็นคนมาส่งของที่บ้านทุกวันนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็เริ่มคิดมากแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับลูกนะคะ แล้วผลปรากฏว่าลูกสาวก็จะได้รับโทรศัพท์จากคนที่ส่งของทั้งเช้า ทั้งบ่ายทั้งเย็นเลยนะคะ ก็มีการโทรศัพท์มาหาลูกสาวนะคุยทั้งเช้าบ่ายเย็นนะคะ แล้ววันหนึ่งลูกสาวของเธอนะไม่อยู่นะคะ ก็ไปที่บ้านเพื่อนนะ แล้วก็ลืมโทรศัพท์เอาไว้ที่บ้านนะคะ เธอก็เห็นข้อความที่ไม่ได้รับจำนวนเยอะนะคะ แล้วก็เห็นสายที่โทรเข้ามาจำนวนหลายสายนะคะ ตามหาลูกสาวเธอนะคะ มีการโทรมาแบบถี่ๆแล้วก็ส่งข้อความมาแบบถี่ๆนะคะ เธอก็มีโอกาสได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู ก็เห็นว่ามันเป็นเบอร์ของคนส่งอาหารนะคะเลยต้องตะลึง เพราะว่า คำที่ ฝ่ายชายเขาส่งมาเขาก็ใช้คำว่าที่รักนะคะ มันก็เลยทำให้คุณแม่เกิดความสับสนว่าจะจัดการอย่างไรดีกับลูกดีนะคะ เพราะว่าปัญหาเนี่ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะคะ ก็เลยทำให้เขารู้สึกสับสน เขาก็เลยมีโอกาสที่ได้คุยโทรศัพท์กับเด็กผู้ชายคนนี้นะคะ เด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาอายุประมาณ 18 ปีนะคะ ก็อยู่ที่ชุมชนใกล้เคียงกันนะคะ เป็นคนสุภาพมาก แล้วก็แต่ว่าด้วยความเป็นหัวอกของความเป็นแม่นะคะ ถึงแม้ว่าจะคุยสุภาพมากแค่ไหนเขาก็ยังกลัวนะคะ ว่าลูกของเขาจะถูกหลอกนะคะ ทีนี้เราก็มาดูวิธีการนะคะว่าคุณหมอหรือนักวิชาการเขาแนะนำอย่างไรในการที่จะดูแลลูกในวัยอายุ 12 ปีของคนคนนี้นะคะ ควรจะคุยกับลูกอย่างไร มันจึงจะได้ผลดีที่สุดและทำให้ลูกไม่มีความเครียดและตัวเราเองก็ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกับลูกนะคะ วิธีการก็คือว่าพอเราคุยกับแฟนของลูกไปแล้วเนี่ยพอทันทีที่ลูกกลับมาเนี่ยเราจะต้องเล่าให้ลูกฟังนะคะ อย่าให้ลูกเนี่ยได้รู้จากคนอื่น เพราะว่ามันจะเป็นอะไรที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกไม่ไว้วางใจคุณแม่ต่อไปนะคะ งั้นเราจะต้องรีบเล่าให้ลูกฟังก่อนว่าวันนี้น่ะแม่ได้รับโทรศัพท์นะได้รับโทรศัพท์จากผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขาโทรมาหาลูกแบบถี่ๆเขาโทรมาโทรมา แล้วแม่ด้วยความรู้สึกว่าเป็นห่วง มีความรู้สึกว่ากังวล กลัวว่ามันจะเกิดเหตุร้ายหรือเกิดอะไรสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น แม่ก็เลยรับโทรศัพท์ นี่เราต้องบอกกับลูกนะคะว่าเรามีความกังวลนะคะมีความแล้วเราไม่ได้ตั้งใจ บอกลูกว่าแม่ไม่ได้ตั้งใจที่จะรับโทรศัพท์ แต่ด้วยความที่แบบว่าเห็นโทรมาบ่อย แล้วกลัวว่าจะเกิดเหตุอะไรขึ้นมา ก็เลยรับโทรศัพท์เราจะต้องเล่าให้ลูกฟังนะคะแม่ก็เลยได้ทราบเรื่องว่าเขาเป็นแฟนของลูกนะแล้วก็แม่ก็เลยตกใจมากว่าเอ้าเขาเป็นแฟนของลูกบอกเขาเลยค่ะบอกกับลูกเลยนะคะว่าเรารู้สึกอย่างไรเรารู้สึกตกใจแล้วก็บอกลูกว่าเรารู้สึกตกใจเขาจะต้องได้รับรู้ว่าเรารู้สึกอย่างไรนะคะพอเราบอกว่าแม่รู้สึกตกใจมากนะคะแล้วก็ แม่รู้ว่าลูกกังวลที่จะบอกแล้วก็เล่าเรื่องราวของการที่ลูกมีแฟนแม่รับทราบแม่รู้ว่าลูกมีความกังวลอันนี้เราต้องบอกนะคะคือเราจะต้องพูดถึงความรู้สึกจริงใจที่ตัวเราเองเรารู้สึกตกใจแต่เราจะต้องให้ความเข้าใจลูกด้วยว่าเราก็รู้ว่าลูกน่ะมีความรู้สึกกังวลเพราะทันทีที่ลูกรับได้ยินแบบนั้นเนี่ยเขาจะรู้สึกเปิดใจกับเราเขาจะมีความรู้สึกว่าเราเนี่ยไม่ได้ดุเขาไม่ได้ตำหนิเขาทำให้เขารู้สึกสบายใจขึ้นนะคะแล้วต่อมาเราก็จะต้องบอกลูกว่าลูกมีอะไร ที่เกี่ยวกับเรื่องความรักที่น่าตื่นเต้นหรือความรักที่มีความสุขของลูกเล่าให้แม่ฟังไหมนะอันนี้เป็นเรื่องที่คือเราให้เปิดโอกาสให้ลูกได้เล่าให้เราฟังโดยที่เราไม่ตำหนิลูกซึ่งมันเป็นเรื่องภาวะปกติที่วัยแบบนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะมีแฟนพอเราเปิดอย่างนี้ปุ๊บลูกเขาก็จะมีใจที่ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นใจขึ้นแล้วเขารู้สึกว่าไม่เครียดเขาก็จะเล่าทุกสิ่งทุกอย่างให้เราฟังนะอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญว่าเราจะต้องเปิดใจลูกให้ได้นะคะแล้วก็เราจะต้องเป็นพวกเดียวกับลูกเราอย่าต้านลูกอย่าตำหนิแล้วอย่าว่าผู้ชายคนนั้นอย่าว่าแฟนของลูกโดยเด็ดขาดนะคะเราไม่มีการตำหนิไม่มีการว่าไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์ถ้าเราพูดในแนวแถวลักษณะเป็นกลางๆแล้วเราค่อนข้างเป็นห่วงลูกแบบนี้เขาจะรู้สึกดีนะคะแต่ว่าเราจะไม่ซักไซ้นะคะเราจะไม่ซักไซ้ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นยังไงจบจากอะไรทำงานอาชีพอะไรมีเงินมากไหมอะไรเงี้ยเราจะไม่ซักไซ้แบบนั้นนะคะเพราะว่าถ้ายิ่งซักไซ้ลูกเขาก็จะถอยหนีถอยหนีแล้วเขาก็จากเราไปเขาก็แบบไม่อยากจะพูดกับเราแหละเขาก็จะแอบกลับเข้าสู่ห้องของเขาแล้วเขาก็จะไม่เล่าให้เราอีกเลยเพราะว่าเขารู้สึกว่าแม่ไม่ไว้วางใจเขางั้นเราอย่าทำแบบนั้นโดยเด็ดขาดนะคะเราก็แค่ถามว่าลูกมีอะไรจะเล่าให้แม่ฟังไหมเขาก็เล่าเราก็ตั้งใจฟังนะคะตั้งใจฟังอย่าพูดแทรกเข้าไปโดยเด็ดขาดนะคะเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราพูดแทรกเขาจะรู้ทันทีว่าเราเนี่ยไม่ตั้งใจในการที่จะฟังเขานะคะงั้นเราจะต้องมีการตั้งใจฟังพอลูกเล่าในสิ่งต่างๆเราก็จะต้องไม่ตำหนิลูกแล้วก็ไม่ตัดสินด้วยนะคะและหลังจากที่ลูกเล่าเราก็ต้องถามลูกต่อไปนะคะพอเวลาเราถามลูกเราจะต้องถามในลักษณะปลายเปิดนะคะเราต้องถามเขาว่า แล้วลูกวางแผนว่าจะทำอย่างไรต่อไปเกี่ยวกับเรื่องความรักของลูกถ้าเราถามแบบนี้เนี่ยลูกเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าเขารู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความรักเขามีการวางแผนอย่างไรจะทำยังไงต่อไปแล้วเราจะได้ดูแนวความคิดของลูกได้นะคะว่าลูกเขารู้สึกอย่างไรแล้วก็เขาคิดอย่างไรเราจะได้คอยระวังได้ว่ามันจะเกิดอะไรที่ไม่ดีเกิดขึ้นหรือเปล่านะคะดูแนวความคิดของลูกนะคะ แล้วก็พอหลังจากที่พูดคุยกันไปแล้วเราก็กระตุ้นเรื่องที่ว่าแล้วเรื่องการเรียนของลูกล่ะใช่ไหมคะเรื่องการเรียนของลูกเรื่องการแบ่งเวลาลูกจะทำยังไงคือเราจะต้องไม่สอนลูกแล้วก็ไม่มีแบบไม่เอาความคิดของเราไปยัดเยียดให้กับลูกแต่ว่าให้ลูกเนี่ยเป็นคนที่คิดของเขาเองแต่เรากระตุ้นให้เขาพูดนะคะว่าลูกจะแบ่งการเรียนยังไงแบ่งเวลาในการเรียนอย่างไรนะคะแบ่งเวลาแล้วก็วางแผนอนาคตยังไงเราก็จะได้รู้แนวความคิดของลูกแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือว่าเราอย่าห้ามเขาอย่าห้ามเขาในการที่ไม่มีแฟนอย่าห้ามเขาในการที่ไม่ใช้โทรศัพท์มือถืออย่าห้ามเขาในการที่เขาจะไม่คบกับผู้ชายคนนั้น อันนี้อย่าทำโดยเด็ดขาดนะคะอย่าห้ามลูกนะคะเราจะต้องปล่อยไปตามภาวะ ปกติของเขาไปแล้วคอยดูอยู่ห่างๆแล้วก็คุยกับเขาอย่างเงี้ยเปิดใจกับลูกแล้วทำให้ลูกได้รู้แล้วก็เขาจะได้ดูแลตัวเองได้เป็นการป้องกันอย่างหนึ่งที่จะให้ลูกไม่ถูกหลอกนะคะไม่ถูกหลอกนะแล้วเราก็คอยเป็นกำลังใจให้กับลูกไปเรื่อยๆแล้วต่อไปเด็กเขาก็จะคิดได้เองเขาก็จะรู้วิธีการที่จะมองว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายที่ดีหรือไม่ดีหรืออย่างไรและบางทีเนี่ยมันก็จะเป็นกำลังใจในการที่ทำให้เขาเนี่ย มีความตั้งใจในการเรียนหนังสือเพื่ออนาคตของตัวเองนะคะมันก็จะทำให้ช่วยกันเรียนหนังสือได้อันนี้ก็เป็นประโยชน์เหมือนกันแต่เราจะต้องหาประโยชน์ตรงนั้นให้เจอนะคะแล้วก็คอยดูเขาและสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่เราอย่าลืมก็คือการสอนเรื่องการมีเพศสัมพันธ์เพราะว่าเราไม่รู้เขาไม่ได้อยู่กับเราตลอด 24 ชั่วโมงบางทีเขาอาจจะมีโอกาสที่จะพลาดพลั้งได้นะคะแต่เราไม่ได้เป็นการสนับสนุนให้เขามีเพศสัมพันธ์เพียงแต่ว่าเราคุยให้เขาฟังเฉยๆนะคะว่าถ้าเกิดว่ามันมีกรณีที่เกิดการพลาดพลั้งจริงๆแล้วมันมีความที่แบบว่ามันเกิดทำให้เราเนี่ยไม่สามารถปกป้องตัวเองได้หรือประมาณนี้เราก็ต้องคุยวิธีการใช้ยาคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินยาคุมกำเนิดแบบกินแบบโดยปกติหรือการใช้ถุงยางอนามัยอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่เราจะต้องสอนลูกได้อย่างถูกต้องอย่าให้ลูกเอาความรู้ตรงนี้จากคนอื่นเพราะบางทีมันก็ผิดนะคะเราก็ต้องเอาความรู้ที่ถูกต้องไม่ว่าจะการใช้ถุงยางอนามัยที่ถูกต้องการกินยาป้องกันที่ฉุกเฉินกินอย่างไรมีความปลอดภัยอย่างไรถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีความรู้ตรงนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปดูในเว็บไซต์ต่างๆนะคะเป็นความรู้ที่เราสามารถจะไปคุยกับลูกๆได้นะคะแล้วการคุยอย่างนี้เขาเป็นวัยที่จะต้องมี โอกาสที่จะมีการตั้งครรภ์ก่อนกำหนดได้ด้วยซ้ำนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อโรคจากเพศสัมพันธ์ได้ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราจะต้องปกป้องป้องกันให้อย่างดีนะคะงั้นการที่ให้ความรู้ที่ตรงนี้เป็นประโยชน์สำหรับลูกของเรานะคะนั้นอย่าอายที่เราจะสอนลูกอย่าดีกว่าลูกไปมีความรู้จากอย่างอื่นแล้วเป็นความรู้ที่ไม่ถูกต้องนะคะงั้นเราจำเป็นที่ต้องสอนลูกบางครั้งนี่เราอาจจะสอนลูกตั้งแต่สมัยประถมด้วยซ้ำก่อนที่เขาจะเข้าสู่โตเป็นสาวเพราะเมื่อไหร่ที่เขาโตเป็นสาวเข้าสู่วัยรุ่นบางทีเขาไม่ฟังเรานะคะงั้นเราต้องเตรียมตัวไว้ก่อนงั้นเราจะต้องสอนเขาแบบปกติเหมือนสอนเรื่องทั่วๆไปนะคะไม่ต้องอายไม่ต้องเขินทั้งนั้นนะคะเป็นเรื่องปกติที่เราควรที่จะสอนนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะว่า ถ้าเราดูแลลูกเราเป็นอย่างดี มันก็จะไม่มีโอกาสพลาดพลั้ง แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ไม่ว่าจะช้าหรือเร็วก็คือการมีแฟนของลูกนะคะ การที่ลูกมีแฟนนะนั่นแหละเป็นเรื่องที่เราจะต้องสามารถที่จะรับได้วัยต่างๆ ว่าเราจะรับมืออย่างไรนะคะมีเคสยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆ มันก็จะทำให้เพื่อนๆเห็นภาพ ก็สามารถที่จะเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้กับในชีวิตของเพื่อนๆได้นะคะ